สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานเราละร้อยวีหนึ่งนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนอย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครสมัครกันเองนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับเกม PanzerDogs นะ เกม เอ็ม เอฟ ที นะอ่าหรือหมาขับรถถังนั่นเอง ตอนนี้ก็ยังสร้างรายได้ไม่ได้นะอยู่ช่วงทดลองเฉยๆนะอ่าอันนี้เราก็จะมาเปิดนะ เปิดกล่องนะด้วย สองพัน เหรียญจักรกลเรียกเหรียญจักรกลแล้วกันนะ <laughs> ไม่รู้มันเรียกว่าอะไรนะ อ่ะอันนี้ก็เราจะเปิดกันเลย ตอนนี้ก็มี สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า จักรกลก็ได้เล่นได้อะไรนะ อ่ะ เราจะมาเปิดกันวันนี้นะ โอเค เปิดดู โหเมื่อก่อนจำได้ว่า เมื่อก่อนเนี่ยมันราคามันปรับขึ้นนะ เมื่อก่อนมันอยู่ที่ประมาณ เอ่อ รู้สึกว่าเมื่อก่อนนะไม่มั่นใจอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ แล้วก็เต็มที่ สองพันห้าร้อย รู้สึกว่าตอนนี้ก็จะปรับขึ้นนะ โอ้โห เซ็งเลยนะ ไม่รู้ใกล้เปิดได้หรือเปล่านะ โอ้ดูที่ได้เป็นอะไร โอ้ my god ได้ common เหรอ โอ้ ได้ common เซ็งเลยนะ อันนี้ boost speed นะ ตื้นตื้นโอ้ยพลัง อันนี้มันเพิ่มเลือดลดไอ้นี่นะ ลดหกเปอร์เซ็นต์เลยนะ อันนี้ปกติ <laughs> น่าจะมี อันนี้นี่บวก อันนี้นิดนึง ก็จะประมาณนี้นะ เปิดกล่องแล้วรู้สึกว่า <laughs> ไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่ตะกี้ อ่ะ มาเล่นกัน เล่นสักสองสามรอบเป็นกำลังใจ อุ้ยทำไม error แฮะ รอก่อน รอก่อน อ่ะ วันนี้โชคไม่ดีนะ error นะ ไม่รู้ทำไมถึง error นะ ลองเข้าสองสามรอบเราไม่ได้นะ โอ้ ไม่น่าเชื่อ <laughs> error โอเค เดี๋ยวรอบหน้าเรามาเล่นกันใหม่แล้วกันนะ รอบนี้ error นะครับมาโอเค เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่แล้วกัน โอเค ขอบคุณที่ตามและรับชมวันนี้เราก็มาเปิดกล่องนะ เกลือ แถวบ้านและเกลือนะ <laughs> ค่อยเจอกันใหม่สำหรับเกม PanzerDogs หมาขับรถถังก็ใกล้จะเปิด ให้เล่น earn กันแล้วนะ อ่ะ ไม่รู้ว่าตอนไหนเหมือนกัน ก็รอดูกันต่อไป ขอบคุณที่ติดตามและรับชม เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ บ๊ายบาย